แหลมสนอ่อน ป่าสนผืนสุดท้ายของคนเมืองสงขลา สวยงามมีเสน่ห์เฉพาะตัว ด้วยว่าเป็นบริเวณที่ซึ่งสายน้ำจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา และเกลียวคลื่นจากฝั่งทะเลอ่าวไทย ไหลมาบรรจบพบกัน มีทิวสนเขียวขจีแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาอยู่ทั่วบริเวณ ผักบุ้งเล ชักย่าน ชูดอก บนผืนทราย มองเห็นเกาะหนูเกาะแมวอยู่ได้ไม่ไกลนัก แหลมสนอ่อนเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่สร้างความสุขให้กับผู้มาเยือน ที่ผ่านมามีความพยายามอนุรักษ์ป่าสนผืนนี้ให้อยู่คู่เมืองสงขลา ผ่านกิจกรรมของภาคประชาชน รัฐ และเอกชนอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณแหลมสนอ่อน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่จะทำให้ป่าสนผืนนี้ สวยงาม มีชีวิตชีวา เรือนจำกลางสงขลา ร่วมกับเทศบาลนครสงขลา นำผู้ต้องขังกองงานสาธารณะ ปฏิบัติภารกิจ ปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยการตัดแต่งกิ่งสน กำจัดวัชพืช และซากไม้ล้ม ที่รกทึบอยู่ทั่วบริเวณ ทำให้ทัศนียภาพสวยงาม โล่ง โปร่ง มองเห็นสันทรายทะเลที่แหลมสนอ่อนได้จากแนวถนน นอกจากความสวยงาม ยังเป็นการป้องกันการมั่วสุม และลดความเสี่ยงในการก่อเหตุอาชญากรรมบริเวณพื้นที่นี้ แรงงานผู้ต้องขังที่ใช้ไปกับการดูแลแหลมสนอ่อน ป่าสนผืนสุดท้ายของคนเมืองสงขลา เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ว่า กรมราชทัณฑ์มุ่งมั่น สร้างความสุขให้สังคม